บอนสีสวยๆ234บารมีบอนมาละจ้ามาละจ้าสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อ0649310997ออเดอร์3 0 0 0น้องก้อย รอรับสายและตอบแชทอยู่จ้าบอนกระถางสวย 5.5 นิ้วครับพี่ต้นนี้ที่อยู่ด้านหน้านี้ครับพี่เขียวชมพูเหลืองเจ้าขานครับพี่เจ้าขาน200นะพี่หน้าสีสวยครบ เขียวเหลืองแดงครับพี่หรือเขียวเหลืองชมพูนั่นเองครับพี่เจ้าขาน200สวยๆครับพี่จัดไปแล้วก็ต้นนี้ครับพี่กิจปราบศัตรูพ่ายนี่เลย สวยๆเป็นไม้แยกหน่อนะพี่เนาะสวยไซส์ใหญ่เลยกิจปราบศัตรูพ่ายครับพี่ใบหอกดำแดงก้านดำปิดเลยครับพี่200กิจปราบศัตรูพ่ายไม้แยกหน่อสวยต้นใหญ่และกิตติมาศครับพี่กิตติมาศเจนจิราชื่อเต็มนะพี่อเล็กกิตติมาศเฉยๆแล้วกันกิตติมาศไซส์ใหญ่สวยแม่พันธุ์ครับพี่ล้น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 นี่เลยครับพี่หน้าสวยมากต้นใหญ่200กิตติมาศครับพี่นี่เลยใบสวยล่าสุดครับพี่นี่อย่างสวยกิตติมาศใหญ่200งามงามสายแม่พันธุ์และต้นนี้เมืองหนองคาย ผมนึกว่าหมดรุ่นไปแล้วนะพี่ เหลือหนึ่งต้นเหลือหนึ่งต้นเหลือหนึ่งต้นครับพี่ไซส์นี้พอนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่เมืองหนองคายครับพี่เหลืองสวยเม็ดแจ่มครับพี่600ครับพี่600 600เมืองหนองคายน่าจะหมดจริงแล้วเพราะว่าขึ้นไปแล้ววังตู้ข้างหน้านั้นนึกว่าหมดแล้วนะพี่มาลงเหลือตรงนี้ต้นหนึ่งเมืองหนองคายครับพี่600หน้าสวยๆจ้า ลูกไม้ไว้ก่อนแล้วกันอ่ะตัวนี้คุณพระคุณพระครับพี่คุณพระหน้าสวยสวยครับผมคุณพระหน้าสวยนี่เลยครับพี่ หน้าสวยแจ่มว้าว500 500คุณพระครับพี่นี่เลยหน้าแลแรสวยๆแจ่มแจ่มครับพี่ใบเบี้ยใบร่างยังอยู่500คุณพระหน้าสวยฟอร์มใหญ่ๆจ้ะและทอง นพเก้าครับพี่ทองนพเก้าทองนพเก้า300หน้าสวยตัดสุดแจ่มครับพี่นี่เลยนั่นเลยสวยสี่ครบทองนพเก้าหลอดใหม่มาแล้วพี่ดูสวยทะลุหลังใบเลย300จ้ะทองนพเก้าหนึ่งเดียว หน้าสวยแดงเปรตครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาล250 250หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่สวยแดงฉ่ำเลยนี่จ้านี่จ้าและด้านในเอาสาวนครผมเอื้อมก่อนอึ๊บสาวนครชัยศรีครับพี่นี่เลยสวยหน้าหวานต้นนี้เอาไป100 100สาวนครชัยศรีสวยหวานฉ่ำครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวและกูดรักกูดรักจัดให้ตัวนี้ใหญ่ๆแล้วกันนี่เลยกูดรักใหญ่ครับพี่กูดรักหรือชื่อไทยก็แปลว่าโชคดีนะพี่แล้วโชคดีโชคดีนี่จะ250สวยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เบิ่มเบิ่มล้นๆเลยครับพี่กูดรักโชคดี250จ้ะสวยๆต้นใหญ่เนาะแล้วก็ด้านนี้ เวสเกตครับพี่โอ้โหใบใหม่เปิดหน้ามาแจ่มอีกแล้วผมบอกแล้วแจ่มทุกใบครับพี่เขียวตัดแดงใบกลมๆครับพี่350เวสเกตครับพี่เวสเกตนี่เลยหน้าแดงสวยฉ่ำใบใหม่โอ้โห สุดๆสุดๆต้นนี้จันเจ้าครับพี่จันเจ้าจันเจ้านี่เลยฟอร์มสวยทรงใบต้องเรียกว่าทรงใบฟอร์มประกวดครับพี่หั่นชงหั่นฉากสวยครบหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เขียวเหลืองตัดกันมาเลย300ครับพี่จันเจ้าฟอร์มใหญ่สวยฟูแบบนี้มีให้ต้นเดียวครับพี่มีแบ่งต้นเดียวจันเจ้าจันเจ้า300จ้ะสวยเลยมหาชัยอ่ะต้นนี้ครับพี่100 100เขียวตัดแดงครับพี่มหาชัย100เดียวครับผมแล้วก็ฉัตรธินกร100ครับพี่ฉัตรธินกรฉัตรธินกร100เดียวจากต้นนี้แล้วก็ดารา ดารานพรัตน์ครับพี่นี่เลยป้ายสวยป้ายแจ่มฟอร์มล้นกระถาง 5.5 100ครับพี่100เดียว100เดียวดารานพรัตน์ลูกไม้ใบกลมครับพี่กลมด่างกลมด่างกลมด่างสวยสวยครับผมนี่เลยเป็นลูกไม้ผ่าของนางสวนนะพี่งามๆอีกหนึ่งต้น550จ้ะใบกลมด่างสวยฮาฟครึ่งครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเด้อ550ลูกไม้กลมด่างครับพี่ ต้นนี้ บังเกิดเกล้าครับพี่บังเกิดเกล้าหน้าป้ายสวยแจ่มลึก150ต้นที่1ครับพี่150 150ต้นที่1บังเกิดเกล้าบังเกิดเกล้า150ต้นที่2จากต้นที่2เนาะอ่ะสวยแจ่มสวยแจ่มไม่แพ้กันและอุทยานหลวงราชพฤกษ์หน้าแผงครับพี่นี่เลยแผงแดงแผงแดงเหลืองด่างตัดแดงครับพี่หลอดใหม่นี่เลยจัดให้งามๆครับพี่300อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่แผงด่างเหลืองตัดแดงครับพี่งามๆเลยอุทยานหน้าแผงแล้วก็ ศิลาแผงสอนครับพี่อ่ะจัดให้สวยๆนี่เลยหน้าเหลืองตัดม่วงครับพี่250ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ศิลาแผงสอนศิลาแผงสอน250ต้นที่2ครับผมศิลาแผงสอนครับพี่250ต้นที่2จ้า บับเบิลบีครับผมบับเบิลบีต้นนี้ครับพี่150เหลืองสวยเลยครับพี่เหลืองเขียวเม็ดขาวนะพี่บับเบิลบี150 150ครับพี่หน้าเหลืองสวยหลวงตาเมืองนี่เลยด่างสวยครับครึ่ง100ครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวหลวงตาเมืองครับผมมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ครับพี่ด่างสวย half ครึ่งเลยจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าเดิม100ครับพี่100แล้วก็มีหน้าแผงอ่ะอันนี้หน้าแผงนี่ต้นนี้ครับพี่หน้าแผง100เช่นกันครับพี่นี่เลยชอบหน้าเดิมหรือหน้าแผงหลอดใหม่มาแล้วด่างสวยจ้ะ100เช่นกันมณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผงจ้ะเกสรภูมิลินนี่เลยเหลืองสวยครับพี่150เกสรภูมิลินครับพี่150หน้าเหลืองสวยสวยครับผมแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงครับพี่แม่ฟ้าหลวงนี่เลยฟูสวยแล้วเนาะต้นนี้ครับพี่ 150จัดไปครับพี่หวานหวานแม่ฟ้าหลวงกระถาง 5.5 นิ้ว 150 เจ้าขานเจออีกหนึ่งต้นครับพี่อ่ะ200ต้นที่2ครับพี่นี่เลยเปิดหน้าเหลืองมาว้าวๆครับพี่หน้าชมพูกำลังตามมาเจ้าขาน200ต้นที่2ต้นที่2จ้ะ หน้าเมืองนนท์อันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่หน้าแผงไซส์ใหญ่หลอดใหม่มาแล้วมาแล้วครับพี่150ครับพี่ต้นใหญ่เบอร์เลอร์เลยหน้าแผงครับผมณเมืองนนท์ครับพี่ใหญ่ไหมใหญ่ๆเลยเนาะนี่เลยหน้าแผงสวยหวาน150หน้าเมืองนนท์แผงต้นใหญ่จ้ะแล้วก็อันนี้ ทศกัณฐ์โรงสวนครับพี่ทศกัณฐ์โรงสวนเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วนะพี่นะด่างสวยฮาฟครึ่งจ้ะ150ทศกัณฐ์ลงสวนทศกัณฐ์ลงสวนครับหนุมานเผาโรงกานี่เลย100ครับพี่หนุมานเผาโรงกาหรือหนุมานเผากรุงโรงกานั่นแหละพี่เนาะนี่เลยจ้ะ100 100 100หนุมานเผาโรงกาปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่นี่เลยเปิดหน้าด่างมาหวาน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 ครับพี่ลูกตาลนี่ใบใหม่ล่าสุด 1,000 ครับพี่ตอนนี้1000ครับพี่1,000กลมๆปีศาจแดงแผงลูกตาลลูกตาลที่แท้ถูกครับพี่และลูกตาลที่จริงใจจ้ะนี่เลยต้นใหญ่แล้วเด้อลงกระถาง8ในฟูสวยแหละอ่ะ1,000ครับพี่ตัวนี้ปีศาจแดงแผงลูกตาลลูกตาลจ้ารัตนะลุ่งโรจน์ยังไม่สวยโดนใจถัดมาด้านนี้ก่อนอ่ะอสงไขยก่อนแล้วกันครับพี่เกือบเลย100 100อสงไขยครับพี่หน้าหวานสวยแล้วนี่จ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวอสงไขยอสงไขย ส่วนต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ลูกไม้นี่เลยลูกไม้ใบอ้วนป้อมนะพี่เป็นลูกไม้ด่างของทางสวนลูกไม้ผ่าให้สวยผ่าด่างฮาร์ฟครึ่งแบบนี้จ้ะพี่550ครับพี่นี่ลูกไม้อ้วนใบป้อมลูกไม้ผ่าของทางสวนครับพี่550ปล่อยไปจำนวนน้อยมากนะครับพี่เนาะนี่เลยหน้าสวยแจ่มแบบนี้550จ้ะฝากไว้ด้วยครับผมต้นนี้ฟอร์มสวยทรงประกวดครับผมและหง ทองแผงครับพี่หงทองแผงนะสวยไหมสวยไหมสวยนะเฮ้ยหงทองหน้าแผงด่างสวยครับครึ่งครับพี่150หงทองแผงเพราะส่วนมากที่ผมปล่อยให้พี่ๆไปจะส่วนมากจะได้เป็นหน้าเดิมไปนะหงทองเนาะต้นนี้ หงทองแผงครับพี่นี่เลย ได้มาน้อยได้มาน้อยมีแบ่งต้นเดียว150ครับพี่หงทอง แผงหงทองแผงมา ด้านนี้กันต่อ แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงครับพี่นี่เลยต้นนี้ออกจะเป็นหน้าแผงนะพี่หน้าแผงหน้าแผงหน้าแผงแม่ฟ้าหลวงแผง150จ้ะสวยสวยครับพี่ 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วนี่เลยออกไปทางหน้าแผงนะพี่ต้นนี้มีขาวตัดมาเนาะ150แม่ฟ้าหลวงแผงลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับพี่สวยสวยนี่เลยครับผมนี่เลยใบกลมๆด่างปลาคาร์ฟสวย250ครับพี่นี่จ้ะ เปิดด่างปลาคาร์ฟมาแล้วสวยๆลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟ250ครับพี่ใบกลมหน้าหวานหน้าหวานหน้าหวานด่างปลาคาร์ฟ เรียกทรัพย์100เรียกทรัพย์100ครับพี่เรียกทรัพย์ร้อยเดียวใบกลมๆใบแข็งก้านแข็งรูปงามนามเพาะเรียกทรัพย์ 100กินนารีเล่นไฟครับผม100เดียวจะพี่100เดียวกินนารีเล่นไฟด่างสวยทุกใบนี่เลยนี่เลยแล้วผมด้านในทองสยามครับพี่อ่ะ จัดให้ต้นนี้ครับพี่150ทองสยามครับพี่150 150สวยๆทองสยามไซส์ใหญ่ล้นกระถาง 5.5 นิ้วครับผม ลูกไม้จ้าต้นนี้ลูกไม้เมล็ดครับพี่ลูกไม้เมล็ด ลูกไม้เมล็ดฮาราบาราบวกเทพการเวลาครับพี่เนาะผสมกันใบกลมสวยๆเปิดหน้าด่างมาได้แจ่มๆแบบนี้จ้ะพี่ไม้เมล็ดไม้เมล็ด550ต้นที่1ครับพี่นี่เลยสวยๆแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคออะแฮมอะแฮมหันแนว550ต้นที่1ครับพี่550ต้นที่2ครับพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมลูกฮาราบาราและเทพการเวลาครับพี่ใบกลมบักสวยหน้าหวานครับพี่เปิดด่างแจ่มๆนี่เลย ราชาปลาคาร์ฟครับพี่550ต้นที่2ครับพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมสวยมาเลือกให้ครับพี่ด้านนี้ดีกว่าต้นนี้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 นี่เลยหวานๆใบกลมครับพี่550ต้นที่3ครับพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมๆผมยกให้ดูนี่สวยฟูเต็มกล้องครับพี่ล้นกระถางแล้วเด้อหลอดใหม่มาแล้ว550ครับพี่ ต้นที่3ลูกไม้เมล็ดใบกลมหน้าหวานครับพี่ลูกฮาราบาราเทพการเวลาจ้า1 2 3เลือกได้เลยเนาะสวยๆทั้งนั้นนะพี่สวยๆทุกต้นต้นนี้ครับผมศิลาหุ้มทองหน้าแผงศิลาหุ้มทองแผงครับพี่250สวยแจ่มศิลาแผงครับพี่ศิลาหุ้มทองแผง250จ้ะงาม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 เช่นเดิมครับพี่เพิ่มเติมคือโตขึ้นนี่ใบใหม่มาแล้ว250ศิลาหุ้มทอง แผงและ น้ำเมืองนนท์ใบกลมครับพี่น้ำเมืองนนท์แผงใบกลมนะครับผมนี่เลยกลมด่างด้วยเด้อไม่ใช่กลมธรรมดาครับพี่กลมด่างณเมืองนนท์แผงใบกลม450หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ใบแข็งโป๊กก้านแข็งปักณเมืองนนท์แผงกลมครับผม450ส่วนด้านนี้ด้านใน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 เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูนู่น ต้นนี้ ต้นนี้ครับพี่เปิดด่างมาแล้วต้นนี้ชื่อว่า นางเลี่ยมนางเลื่อมนางเลื่อมไม่ใช่นางเลี่ยม <laughs> นางเลื่อมรายวันนางเลื่อมรายวันเป็นอะไรนะ ภรรยาของชาละวันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่นะตามวรรณคดีนะนางเลื่อมรายวันครับพี่บอนสวยกัดเม็ดสีในตอนโตแต่เม็ดสีเริ่มมานะเขาขอให้เขาเปิดด่างแบบนี้ก่อนเนาะต้นนี้เลยจ้าพี่300สวยๆนางเลื่อมรายวันโตมาสวยมากสวยมากพี่ดูใบนี้เป๊ะไหมพี่เป๊ะไหมเป๊ะไหมฮาร์ปครึ่งเป๊ะเลยอ่ะนางเลื่อมรายวันครับพี่300สวยสวยเลย ฟอร์มกอแน่นๆครับพี่ฟอร์มกอแน่นๆอันนี้คือแน่นจากหน่อเขานะพี่แน่นจากหน่อปลูกลงไปต้นเดียวแหละพี่แต่คือหน่อมาแล้วพึบเลยต้นนี้วิมานดินวิมานดินครับพี่นี่เลยผมจะแหวกให้เห็นหน่อได้ยังไงอ่ะนี่เลยประมาณสัก3-4ต้นในกระถางครับพี่100 100วิมานดินครับพี่ฟอร์มกอแน่นๆแน่นจากหน่อแน่นจากหน่อหน่อเพียบเลยร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่สวยๆแล้วก็มีชายชนใครหาอยู่ครับพี่แดงๆนี่เลยฟอร์มเตี้ยไม่สูงโยงนะพี่ชายชนต้นนี้พี่ดูไปใบนี้นี่มา2แฉกด้วยใบนี้แดงแป๊ดเลย หุยมีหน่อแล้วมีหน่อแล้วมีหน่อแล้ว ดูหน่อด้วยครับพี่ แดงได้แม่แดงได้แม่ชายชนไม้หัวพร้อมหน่อต้นนี้ครับพี่150 150สวยพร้อมหน่อกันไปเลยจ้าพี่ได้ของแถมได้ของแถมไปแล้วกันเนาะพี่เนาะจัดไปจ้ะแล้วก็เวสเกตแดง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 สู้ชายชนได้ไหมพี่อ๋อแต่เป็นเวสเกตฟอร์มใหญ่นะเวสเกตฟอร์มใหญ่ใครไม่ชอบต้นเล็กครับพี่ยกตัวนี้ได้เลยครับพี่500สวยๆไซส์ใหญ่เลยผมว่าอันนี้ก็คือเป็นไม้หัวแหละพี่พร้อมจะมีหน่อเช่นกันนะพี่เนาะสวยๆเวสเกตครับพี่แดงฉ่ำมาก500ครับพี่อันนี้กระถาง6นิ้วนะเวสเกตตัวนี้ครับพี่กระถาง6กระถาง6ยังล้นเลยสวยๆครับพี่แดงฉ่ำ500เวสเกตจ้ะมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เศรษฐีพันล้านครับพี่ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยน้องขอ150แล้วกันใหญ่จริงๆครับพี่ใหญ่แม่พันธุ์นี่เลย เศรษฐีพันล้านแล้วหน้าด่างสวยด้วยด่างแบบพอดีพอดีนะพี่ไม่เขียวไปไม่เผือกไป150ครับพี่เศรษฐี พันล้านจ้านี่เลยสวยๆแล้วด้านในผมขออนุญาตบับเบิ้ลบีไซส์ใหญ่ครับพี่เผื่อใครไม่ชอบไซส์เล็กผมขึ้นต้นเล็กไปเนาะ150ใช่ไหมอันนี้เป็นบับเบิ้ลบีไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่250 250ใหญ่เบลเลอร์ล้นกระถางนี่ต้นใหญ่ไซส์โตแม่พันธุ์บับเบิ้ลบีครับพี่เหลืองดีจัดเลย250ใหญ่ๆแม่พันธุ์บับเบิ้ลบีจ้า เจอสวยอีกแล้วครับพี่ทศกัณฐ์ลงสวนนะพี่เนาะต้นนี้ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2ทศกัณฐ์ลงสวนด่างสวยๆ150ต้นที่2ครับผมต้นที่2ทองสยามนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองครับพี่สวยฉ่ำ150ต้นที่2ครับพี่150ต้นที่2ทองสยามหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วส่วนเรกาซี่สวยขยี้ใจครับพี่150ครับพี่สวยแจ่มมากต้นนี้ครับพี่นี่เลยตัดกันที่สุดที่สุดแล้วพี่นานๆจะมีมาทีนะพี่สวยเด่นที่สุดในหมู่บ้านนี่150เลกาซี่ครับพี่แล้วก็เจออีกผมขึ้นนี่อีก ต้นนี้เจ้าขานครับพี่แจ่มมากเลยใบนี้ใบนี้ครับพี่200ต้นที่3ครับพี่ต้นที่3เนาะเจ้าขานนี่เลยเขียวเหลืองแดงครับพี่สวยครบจบหมายจบหมาย200ต้นที่3จากต้นที่3สวยอีกแล้วสำหรับต้นนี้นี่เลยปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาลผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอันนี้เป็นลูกตาลอีกหนึ่งต้นที่สวยมากสวยมากนี่ด้านข้างโอ้ยใบเบี้ยยังอยู่เลย 1,000ต้นที่2ครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่หน้าเขียวตัดด่างชมพูสวยๆเลยจ้ะ1,000ต้นที่2ครับพี่1,000ต้นที่2ปีศาจแดงแผงลูกตาลสวยๆครับผมมาด้านนี้อีกจักน้อยหนึ่งครับพี่ทับทิมนครครับพี่นี่เลยแดงตัดสวยฉ่ำมาก300สวยๆทับทิมนครครับพี่ชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังงั้นแนวอนามาเลนูนครพามพาม <laughs> อ่ะทับทิมนครครับพี่300 300สวยๆเลยแล้วก็มี อุทยานหลวงครับพี่นี่เลยเจออีกหนึ่งต้นครับพี่แผงหน้าแดงเนาะเหลืองตัดแดงครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงแดงแล้วกันครับพี่300ต้นที่2นี่ทีเด็ดเลยต้นนี้ครับพี่หน้าสุดจริงหลอดใหม่มาแล้ว อุทยานหลวงราชพฤกษ์ แผงแดงจ้ะ300ต้นที่2และด้านในหวานๆหน่อยต้นนี้เมืองลิกอครับพี่เมืองลิกอเอาไป100 100หน้าสวยหวานมากครับพี่ขอบใบชูยกเป็นทรงถ้วยเลยแบบนี้แบบนี้จ้ะ100เจ้าขานเจ้าขานลูกไม้ร้ายมุกลูกไม้เป็นลูกไม้ใบไผ่ครับพี่ไผ่เหลืองไผ่เหลืองไผ่เหลืองนี่เลยพี่ พี่ดูตรงไอ้กระดูกเขา ตรงสะดือครับพี่มีความแบบส้มแทรกมาด้วยนะพี่ลูกไม้ผ่าไผ่เหลืองครับพี่100 100 100ลูกไม้ไผ่เหลือง100เดียวจะสวยๆโอเคครับพี่สนใจต้นไหนครับพี่โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผม234บารมีบอน สวัสดีครับ